ฟ้าวกินข้าวเล่นอยู่หั้นโทรศัพท์
โหลดคลิปจ้า นี่เล่นโทรศัพท์นี่เล่นได้เงินเลยนี่ นี่เล่นได้เงินนี่นี่นี่
กินข้าวแหม หันใหม่เบิ่งว่าหั้น เอ้า รอยลิปสติกมาแต่ไส
อืมอืมอืม
รอยลิปสติกมาแต่ไส
มาจากปากเมีย
บ่แม่น มื้อนี้เขาบ่ให้ทาลิปสติกหันมาใหม่เบิ่ง
หาแล้ว
บ่แม่นดอก มาฮือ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 หยังบ่แม่นเรื่องตลกเดะตี๋
มาจากปากเมียนี่ล่ะ
เบิ่งนี่แหมเป็นรูปากเปอะเวอะอยู่นี่เอ้า
อืม
บ่แม่น
ปากเมียนี่ปากเมียมาเทียบกันมาบ่เทียบ
บ่ มันเลยมีเลสไนเดะนี่ลิปสติกบ่แม่นลิปสติกวุ้น ไปให้ผู้ใดหอมมา
อืม
ฮะ
เมียหอม
มันบ่แม่น เอาดีดี มื้อคืนก็กลับบ้านดึก กลับบ้านดึกซุมื้อ
อืมอยู่น้ำปลายจอของเพื่อนอืม
กลับบ้านดึกซุมื้อ เดี๋ยวให้ถามแหน่
อืม
คำว่าคราวเดียวกับคำว่าแป๊บเดียวของเจ้ามันจักชั่วโมง เว้ามาเบิ่ง
ข้าวเดียวเนี่ยประมาณ
สิได้รู้ไว้ ต่อไปนี้สิได้รู้ว่าคำว่าแป๊บเดียว คราวเดียว กับแป๊บหนึ่งนี่ มันคือกันบ่ คำว่าจักคราวของเจ้านี่
จะข้าวนี่สามชั่วโมงอ่ะอืม
อันนั้นเขาบ่เอิ้นว่าจักคราว อย่าไปเว้าคำว่าจักคราวกับคนอื่น อยากอายคน
หลายคนสิ
มันใช้ผิดประเภท ใช้ผิดคำ ก็บอกเป็นเวลาไปเลยจักสามชั่วโมงเด้อ อย่าว่าจักคราว
อ๋อ
คำว่าจักคราวก็ขี่รถประมาณห้าร้อยเมตรนี่ล่ะ รึกิโลหนึ่งนั่น แค่นั้นเขาเอิ้นว่าจักคราว จำไว้ อย่าไปเว้าคำว่าจักคราวกับคนอื่น
อันนั้นจะข้าวมันระยะทางเนี่ยมัน
บ่
อันนี้มันเวลาเดี๋ยวจะข้าวเนี่ยหมายถึงเวลา
บ่ จักคราว แม่นอยู่ จักคราวเวลามันก็บ่แม่นดอกสิมาสามชั่วโมงคำว่าจักคราว เขาบ่เอิ้นว่าจักคราวดอกนั่นสามชั่วโมงนั่น เว้านำไผเขาสิเชื่อว่าจักคราวสามชั่วโมง
จะข้าวเนี่ยมันประเมินบ่ได้ประเมิน
ก็อย่าเว้าคำว่าจักคราว
เขาเข้ามายังเขาบอกเข้ามายัง
ก็บ่ต้องเว้าพู้นล่ะเด้อ จักสี่ห้าทุ่มจั่งซี้ จั่งสิเข้าบ้านจั่งซี้ บ่ต้องใช้ว่าเขาไปคราวเดียว อย่าเว้าคำนี้
อ๋อ
คนรอกับคนไปมันบ่คือกันเดะ อันนี้เอาสาระ คนรอกับคนบ่รอมันต่างกัน เขารู้ว่าเจ้าของเป็นคนใจเย็น เป็นพ่อพระคน
อืม
แต่อย่าเอาจิตใจเจ้าของมาเปรียบเทียบกับจิตใจคนอื่นว่าสิคือเจ้าของเสมอไป แล้วคำว่าจักคราวอย่าสะเว้าอีก
รับจ้าง
แซ่บบ่ทอดปลา
จับตา
สงสัยเรื่องลิปสติกทันได้เซาอยู่พี่น้อง เดี๋ยวปิดคลิปนี้เราต้องมีเคลียร์กันไว้พ้อกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ